สวัสดีค่ะพอตอนนั้นใช้ใช้นะคะวันนี้เรามาเล่นเกม กูเลมีเตอร์นะคะวันนี้เราจะมา ต่อสู้กับโครงกระดูกนั่นเองไปเริ่มกันเลย แล้วไม่เอาตาสีน้ำเงินแล้ว อ้าถ่ายรูปอีกโอ้ แม่หุย เขียนอะไรอ่ะ ไปหาโครงกระดูกก่อนนะเพื่อนบาย บินไปเลยเหรอเพื่อนใช่ฉันจะบินไปโลดสู่ท้อง นี่อ่ะเพื่อน แล้วไงอ่ะ แค่นี้มันเหรอ บอย ไม่เอารถไป ลืม เฮ้ยรถเทสลา อูรถเทสลา ขอเอารถไปสนลึก ฉันไม่เคยเห็น รถเทสลาสู่อาจารย์ อยากให้รถพังนะครับถ้ารถพังขึ้นมาเสียดายเงินมากเลยนะครับเฮ้ยเปลี่ยนสีก่อนนะ จะได้สู้ยับ มันนะสัญญา ยอดว้าวสวยมาก ฉันชอบสีนี้มากบายนะบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ ปะโมย ต้องเจอกันใหม่ดิค่ะปะเป่าหมึกผู้หญิงเลย ขับรถดีๆหน่อยดูสิตั้งนานอ่ะ เชื่อรถเถอะด้า เป็นนานชั่วโมงที่ฉันไม่ขี่ใคร ฉันต้องบินบินบินไม่สุดวันดี โอ้ยวันนี้ฉันก็ต้อง ต่อสู้ได้สินะ รถแต่มันก็ยังพังพังพังเลยโลก วันนี้ฉันก็จะต่อสู้ตะกอนนะ เลี้ยวแล้วว้าว อืม รถเทสลาว้าว เราต้องจอดรถก่อนนะทุกคน เราก็ขอจอดรถก่อนนะทุกคน ไปเลยนะเออแล้วก็ขอมันซื้อของคุณนะตอนนั้นอ่ะทำไมเรา ดูทำไมมันเป็นเลขสิบแล้วอะเรายังไม่ทันอ่านเลยนะ ขอลูกชิ้นไม้หนึ่งค่ะยอสีหนู นี่จ้าหนู ขอบคุณค่ะ ลูกชิ้นที่ไหนเนี่ย มันไม่ใช่ลูกชิ้นแล้วถามผิด สู้ตัดโครงกระดูกเป็นหลาย ชั่วโมงได้ ก็ขับรถเป็นตั้งหลายชั่วโมง ให้บอกว่าเรามาเที่ยว ไม่ได้มาเที่ยว อุ้ยรถจะแบบ เดี๋ยวไปทางน้ำไปเลย ให้มันซื้อของอยู่ตรงนี้ดีกว่า ขอไม้ปลูกปิ้งหนึ่งค่ะเอาไป รถนั้นมากพอดีเลย ก็อย่าไปตัดผมกันเนี่ยตัดผมซ่อนเดิม ไปตัดดีกว่าอย่าละลายเจ้านี่ มา ไม่พุบพามาเลยอ่ะเด็กคนนี้ไม่ มันแสบตูด ดูด แล้วก็ตอน ขับรถ แล้วก็ต้น จอดรถ และแล้วก็ต้องเข้าไปร้านบอกเขาว่าจะมีอะไรให้กินไหม ก็ไม่ต้องให้ฉันตัดผมให้สิ นั่นไงฉันวิ่งมา แล้วผมนายดีสผมนี้เป็นเอเลี่ยนเลยค่ะ สมผม นี้เหมือนเอเลี่ยนเลยค่ะคุณก็ต้องเอานะคะเพราะมัน ไม่สวยที่ไหนหรอกค่ะมันร้อน อืมทรงผมนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะขอบคุณค่ะ นั่นค่ะ และไม่บอก ฉันอยู่ฉัน เฮ้ยจะถึงแล้วเนี่ยไปชั่วโมงกว่าเลย โอ้ไม่นะมีคนมาทำลายรถเราเดี๋ยวนี้เราก็ต้องไปซ่อมรถแล้ว ตำรวจขึ้นมา ต้องไปเอาเงินแล้ว คุณกระโดด นี่ไง ถึงพอดีหรือว่าจะไม่ถึงโอ้ย แล้วก็จอดอยู่ข้างบนเลยสิ อุ้ยเกือบไปชนรถเอง วันนี้อ่ะก็ต้องให้บอยมาช่วยแล้ว นี่บอยโอ้ย นี่ใครมันเรียก ใครมัน เรียก ไปตัดผมก่อนนี่เก๋ ไม่ตัดผมนี่ไงเออเออเออขอโทษนะ ไม่ตัดผมแล้วกลับมาเฮ้อ ใส่ชุดอะไรดีเอ้ยใส่ชุดนี้ไปก่อนนะ ถึงแล้วผมแล้วผมแล้วผม นี่ก็สู้ได้อย่างสบายเนาะ แล้วก็ต้นใช้นี้ แล้วก็ต้นอืมก็ได้นะ อืม ก็ต้องไปหาเกิร์ล เกิร์ลฉันอยู่นี้เธออยู่ไหน เสียผู้หญิงเลยเนาะ ตอบอยู่นั้นใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอโครงกระดูกโครงกระดูกเดี๋ยวเธอเจอฉันแน่ เพราะฉันยังไม่กลัวโครงกระดูกโครงกระดูก หล่นไม่เงี้ยหล่น โอ้โห โครงกระดูกไม่ โอ้โหโครงกระดูกตัวนี้เลย เราต้องไป สักอย่างหนึ่งแล้วขอสู้โครงกระดูกแค่อันเดียวนะทุกคน เพราะวันนี้เราก็ต้องสู้กระดูกแค่อันเดียว เดี๋ยวช่อนไหนจะออกมา ช่อนไหนช่อนไหนช่อนไหน วันนี้ สลับฉันก็ได้ อยู่ เอ้ยรถฉันนี่นะคิดว่าโครงกระดูก ก็เดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยวนี้ เร็วดูสิออกมานาน แล้วโครงกระดูกจะไม่เหรอ กระดูกมันนี่ยังไงอะพี่โย เห็นไหมมันต้นตุกของเรา สามร้อยฉันต้องทำให้ต้น โอ้โหก่อนมันจะออกมาตอนนี้ นี่พอฉันต้องทดสอบ การเรียนรู้ให้ตายแล้ว ไม่รู้อยู่ที่ อย่า แล้วสวัสดีแล้วจะใกล้หมดแล้ว ปืนอะแหวนจะใกล้หมดแล้ว ก็ต้องสู้เอง อืมถอมฝานลีน ปิงขึ้นน้อยน้อยสูงมาก ก็อยู่ที่หอมฝาเนี่ย เพื่อจะมาเสร็จเอ้ย เออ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  เฮ้ยอะไรคนดูคนดูมันอยู่นั่นได้ไงอ่ะ คนดูอยู่นั่นได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเด้ง ยังไม่ตุยหรอ ยังไม่ตุยใช่ไหมยังไม่ตุยใช่ไหม ยังไม่ตุยอีเลย ถามฉันเชี่ยมบ่อยยังไม่ตุย ก็ต้องเจอ ยังไม่ตุยอ่ะ ตุยยังไง ตุยตุยแล้ว สำเร็จอืม อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน ฉันจะกลับบ้านแล้ว บายนะ girl บาย บายบาย บายบาย เน่ วันหนึ่งก็จะไปเจอ แอบเบ็ดหมดแล้ว ฉันลืมปุ่ม บายนะ girl เจอกันใหม่ฉันกลับก่อน กลับให้สบายสบายนะฉันจะไม่ต้องไปทำงานอีก แต่ชอบทำงาน เดี๋ยว โอ้โหบ้านที่ไหน ฉันโกบอลพอดีแล้วนะเอ๊ะมีคนผู้หญิงมาด้วย ผู้หญิงมาเร็วแค่ สวัสดีครับมาทำงานครับ ไม่ใครจะขายอะไรดี คิดว่าจะไม่มา ไปทำงานเหมือนกันอยู่กับบอย กับบอยไม่ใช่กับบอล ว่า ใครให้เหรอรถมัน แต่ถ้ามันง้อก็ง้อ ไม่ตุยอะตุยอะ ทำงานอยู่ที่กุยบอยเอ้ยกับชวนผู้หญิงนั้นเลย บอยเอ้ยฉันทำงานเหมือนกัน ฉันบอกว่าฉันทำงานอยู่ที่กุยบอยอ่ะนั่นไง กุยบอยกุยบอยกุยบอยไอ้กุยบอย เป็นไรเหรอ ฉันโกรธ โกรธทำไมเหรอ ฉันไปก่อนนะ คุณคะ ไม่รู้เรื่องหรอกนะ ต้นนั่นลงครับ อืม ไม่กินอาหารก่อนนะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ โอ้ย ฉันรู้สึกไม่สดชื่น กับที่ฉันทำ อืม คงจะดีนี่แหละนะเฮ้ย ฉันก็ขอตัวไปก่อนนะ เจอยาวิเศษอัน เฮ้ยก็ต้องลอยดูว่า คลินิกอันคุณหมอนี้ จะเป็นอย่างไร เฮ้ยคนละสามอ่ะ เฮ้ยคลินิกคุณหมอ โอเคฉันไปก่อนนะ บอยอ่ะบอยเขาน่าจะตัวเล็กแล้วนะ เฮ้ยฉันทำให้สิ่งนี้คุณหมอ อย่าไป ฉันก็ขอไปกินข้าว อาหารเที่ยงก่อนนะ ตาสีพวดหนูทำให้สบายใจไม่ได้อะ มาถาม นะ รู้สึกโกรธ ล้ำสัก เนี่ยมาก สั่งกาแฟมากินอีกแล้วนะบอยเนี่ย ไม่เคยทำอาหารให้ตัวเองกินเลยหรอให้คนอื่นทำให้เนี่ย ไปไหนเหรอ คุณคะต้องนั่งอยู่เฉยๆนะคะ อืมก็จะกินอาหารฉันเนี่ย นั่งนั่งอยู่เฉยๆอืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยร้านนี้เนี่ย เฮ้ยไม่อยากจะสั่นอีก ฉันไปเอาเงินก่อนนะบอย อยู่ให้สนุกนะ กลับบ้านต้องไปเอาเงินเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย กลับบ้านไปต้องไป เงินยี่สิบบาทแต่ผมบอยอีกนี่ บ้านเอง ตับบ้านของหญิงสาวน้อยตับหญิงสาว ตับ ตับ อ้าว ไม่มีเงินนี่นาหรือว่ามี ยังไงนะมีหอ ขึ้นสูงมาล่ะ ไปเอาเงินบ้านไอโซนแล้ว โซนน่ะมันบอกว่าให้บ้านเลย นี่ไงบ้านไอโซน โซนชอบอยู่บ้านนี้แหละแต่ก็ต้องเข้าไปให้ได้นะ บ้านไอโซนนี้อ่ะมันก็แก้ไขได้นะ แต่บ้านใคร ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ฉันอ่ะ ตัวเอาเงินกับตำรวจ ไม่จะเจอกันนานแล้วนะเนี่ย อืม อะไรนะตำรวจบอยคนนี้ แก้แค้นให้ได้นะค่ะ หนังสือผู้ชาย นี่คือว่าฉัน เห็นข้อมูลงานนี้ ผู้หญิงกลายเป็นผู้ชาย ฉันจะนั่ กับเธอเป็นนั้นหลายปีแล้วนะเนี่ย คนเธอจะไม่ดีใจเท่าไหร่นะ แต่ฉันก็ดีใจอยู่ ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก็กินเค้กสิฉันสั่งเค้กมา ฉันสั่งนะอันนี้ ฉันก็ขอลาก่อนนะ น่าจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย เอ้า อันนี้มาไหน